อ่านหนังสือพระไตรปิฎกใน 45 เล่ม เล่มที่ 1 พระวินัยปิฎก มหาวิภังค์ 1 ลำดับที่ 17 คลิป 17 EP ปาราชิกสิกขาบทที่ 2 ว่าด้วยถือเอาสิ่งของที่เจ้าของไม่ได้ให้ เรื่องพระทนิยกุมมะพระกาลบุตร 84 สมัยนั้นพระผู้มีพระภาค ประทับอยู่ณ เขาคิชกูฏ เขตกรุงราชคฤห์ ภิกษุหลายรูป เป็นเพื่อนเห็น เพื่อนคบกัน ด้วยกันทำกุฏิมุงหญ้าอยู่จำพรรษาที่เชิงเขา อิสิคิ ลิ ท่านพระทนิยกุมมภากาลบุตร ก็ทำกุฏิมุงหญ้าอยู่จำพรรษาในที่นั้น ต่อมา ล่วงไตรมาสไปแล้ว ภิกษุเหล่านั้นรื้อกุฏิ มุงหญ้าเก็บหญ้าและตัวไม้ไว้ แล้วพากันหลีกจาริกไปในชนบท ส่วนพระทนิกายกุมมภกาลบุตร ยังพักอยู่ในที่นั้นตลอดฤดูฝนฤดูหนาวฤดูร้อน วันหนึ่งเมื่อท่านไปบิณฑบาตในหมู่บ้าน คนหาบหญ้า หาฟืนคนหาฟืนรื้อกุฏิหญ้าของท่าน แล้วขนเอาหญ้าและไม้ไป ท่านพระทนิยกุมมภากาลบุตร ได้หาหญ้าและไม้ทำกุฏิหญ้าเป็นครั้งที่สอง แม้ครั้งที่สาม เมื่อท่านไปบิณฑบาตในหมู่บ้าน คนหาบหญ้า คนหาฟืน ได้รื้อกุฏิของท่าน แล้วขนเอาหญ้าและ ไม้ไป เป็นครั้งที่สาม ท่านคิดว่าเมื่อเราไปบิณฑบาตในบ้าน คนหาบหญ้า คนหาฟืน รื้อกุฏิหญ้า แล้วขนหญ้าและตัวไม้ไปถึง3 ครั้ง เรามีการศึกษาดีไม่บกพร่อง สำเร็จศิลปะช่างหม้อเทียบเท่าอาจารย์ อย่ากระนั้นเลยเราพึงขยำโคลนทำกุฏิดินร่วนด้วยตัวเอง ดังนั้นท่านจึงขยำโคลนก่อกุฏิ ดินร่วน แล้วรวบรวมหญ้าไม้และขี้วัวแห้งมาสุมไฟเผากุฏิจนสุก กุฏินั้นงดงามน่าดูน่าชม มีสีแดงเหมือนสีแมลงค่อมทอง เวลาลมพัดส่งเสียงเหมือนเสียงกระดิ่ง 85 ต่อมาพระผู้มีพระภาคเสด็จลงจากภูเขาคิชกูฏพร้อมกับภิกษุจำนวนมาก ทอดพระเนตรเห็นกุฏิอันงดงามน่าดูน่าชม ตรัสถามว่าภิกษุทั้งหลาย นั่นอะไรน่าดูน่าชม สีเหลืองเหมือนแมลงค่อมทอง ครั้งภิกษุทั้งหลายกราบทูลเรื่องนั้นให้ทรงทราบแล้ว พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงตำหนิว่าภิกษุทั้งหลายการกระทำของโมฆะบุรุษนั้นไม่สมควร ไม่คล้อยตาม ไม่เหมาะสม ไม่ใช่กิจของสมณะ ไม่ใช้ไม่ได้ ไม่ควรทำเลย ไฉนโมฆะบุรุษจึงขย้ำโคลนก่อกุฏิดินร่วนเล่า โมฆะบุรุษนั้นชื่อว่ามิได้มีความเอ็นดู ความอนุเคราะห์ ความไม่เบียดเบียนสัตว์ทั้งหลาย พวกเธอจงไปทำลายกุฏินั้นเสีย อย่าให้เพื่อนพรหมจารีในภายหลังได้เบียดเบียนหมู่สัตว์เลย ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุไม่พึงกระทำกุฏิดินร่วน ภิกษุใดทำต้องอาบัติทุกกฎ ภิกษุเหล่านั้นรับพุทธฎีกาแล้วพากันไปที่กุฏิช่วยกันทำลายกุฏินั้นในขณะนั้น ท่านพระทนิยกุมมภากลบุตรมาถามภิกษุเหล่านั้นว่าทำไมพวกท่านจึงทำลายกุฏิของกระผม ท่านพระผู้มีพระภาครับสั่งให้ทำลาย ถ้าพระผู้มีพระภาคผู้เป็นธรรมสามีรับสั่งให้ทำลายก็ทำลายเถิด 86 ต่อมาท่านพระทนิยกุมมภาลกาบุตรคิดว่าเมื่อเราไปบิณฑบาตในหมู่บ้าน คนหาบหญ้าคนหาฟืนมารื้อกุฏิหญ้า ขนหญ้าและตัวไม้ไปถึง3 ครั้ง แม้กุฏิดินร่วนที่ทำไว้พระผู้มีพระภาครับสั่งให้ทำลาย เรารู้จักพนักงานจนป่าไม้ ที่ชอบพอกัน อย่ากระนั้นเลยเราควรขอไม้มาทำกุฏิไม้แล้วไปหาพระเจ้าพนักงานในป่าไม้แล้วกล่าวว่าเจริญพร เมื่ออาตมาไปบิณฑบาตในหมู่บ้านคนหาบหญ้าคนหาฟืนไปรื้อกุฏิหญ้าขนหญ้าและตัวไม้ไปถึง3 ครั้งแม้กุฏิดินล้วนที่ทำไว้พระผู้มีพระภาคก็รับสั่งให้ทำลายท่านจงให้ไม้แก่อาตมาอาตมาจะต้องการทำกุฏิไม้ เจ้าพนักงานป่าไม้ตอบว่า กระผมไม่มีไม้ที่จะถวายพระคุณเจ้าได้เลยครับ จะมีแต่ก็ของหลวงที่เก็บไว้ซ่อมแปลงเมืองในคราวจำเป็น ถ้าพระเจ้าแผ่นดินมีรับสั่งให้พระราชทานพระคุณเจ้าก็จะให้คนไปขนเอาเถิด ท่านพระทนิยกุมมพาลบุตรกล่าวว่าเจริญพร พระเจ้าแผ่นดินได้พระราชทานไม้นั้นแล้ว ลำดับนั้นพระเจ้าพนักงานป่าไม้คิดว่าพระสมณะเชื้อสายพระศกยบุตรเหล่านี้ประพฤติธรรมประพฤติ สงบประพฤติพรหมจรรย์พูดจริงมีศีลมีกัลยาณธรรม แม้แต่พระเจ้าแผ่นดินยังทรงเลื่อมใสมาก พระธนิยะคงไม่กล้าพูดสิ่งที่พระเจ้าแผ่นดิน ยังไม่ได้พระราชทานว่าได้พระราชทานแล้วลำดับนั้นเจ้าพนักงานป่าไม้จึงกล่าวกับ ท่านพระนิยะดังนี้ว่านิมนต์ท่าน ให้คนขนไปเถิดครับ ท่านพระธนิยะได้สั่ง ให้ตัดไม้เหล่านั้นเป็นท่อนน้อยท่อนใหญ่บรรทุกเกวียนไป ทำกุฏิไม้ วัสการพราหมณ์ตรวจราชการ 87 เวลานั้นวัชการพราหมณ์มหาอามาตย์มคธ รับ ไปตรวจราชการเข้าไป หาเจ้าพนักงานในป่าไม้ถึงที่พักครั้นถึงแล้วได้กล่าวกับพนักงานป่าไม้ ดังนี้ว่านี่แน่คุณ ไม้ของหลวงที่เก็บไว้ซ่อมแปลงเมืองในคราวที่จำเป็นอยู่ไหน เจ้าหน้าที่ป่าไม้ตอบว่า ใต้เท้าครับ พระเจ้าแผ่นดินได้ถวายพระราชทานให้ไม้ให้แก่พระนิยกุมมพาลบุตรไปแล้วครับ วัชการพราหมณ์ไม่พอใจ ทำไมพระเจ้าแผ่นดินจึงได้ถวายพระราชทานไม้ของหลวงที่เก็บไว้ซ่อมแปลงเมืองในคราวจำเป็นแก่พระธนิยกุมมะ กาลบุตรไปเล่า จึงเข้าไปเฝ้าพระเจ้าพิมพิสารจอมทัพมคธถึงที่ประทับ ครั้นถึงแล้วได้กราบทูลพระเจ้าพิมพิสารจอมทัพมคธดังนี้ว่า ท่าน ได้ทราบ เกล้าว่าพระองค์ได้พระราชทานไม้ของหลวงที่เก็บไว้ซ่อมแปลงเมืองในคราวจำเป็นแก่พระธนิยกุมภารกบุตรไปแล้วหรือจริงหรือ พระพุทธเจ้าข้า ใครกล่าวอย่างนั้น เจ้าหน้าที่ป่าไม้พระพุทธเจ้าข้า ถ้าเช่นนั้นจงไปเรียก เจ้าหน้าที่ป่าไม้มา วัชการพราหมณ์สั่งให้เจ้าหน้าที่ที่คุมตัวเจ้าหน้าที่ป่าไม้มาทันที พระ นิยกุมมะพระกลบุตรเห็นเจ้าหน้าที่ป่าไม้ถูกควบคุมตัวไป จึงกล่าวว่าเจริญพร ท่านถูกเจ้าหน้าที่ควบคุมตัวด้วยเรื่องอะไร เรื่องไม้นั่นแหละครับ ท่านจงไปก่อนเถิดอาตมาจะตามไป เจ้าหน้าที่ป่าไม้กล่าวว่าพระคุณเจ้าควรไปก่อนที่กระผมจะเดือดร้อนนะครับ 88 พระธนิยากุมมะกลบุตรเข้าไปพระราชนิเวศของพระเจ้าพิมพิสารแล้วนั่งบนอาสนะ ขณะนั้นพระเจ้าพิมพิสารเสด็จเข้าไปใน ไปหาพระธนิยกุมมะพาลบุตร ทรง ไหว้แล้วประทับนั่งณที่สมควรตรัสถามว่าพระคุณเจ้าทราบว่าไม้ของหลวงที่เก็บไว้ซ่อมแปลงเมือง ในคราวจำเป็น โยมถวายแก่พระคุณเจ้าจริงหรือ จริงมหาบพิตรพระคุณเจ้า โยมเป็นพระเจ้าแผ่นดิน มี กรยากิจมากมาย มีกรณียกิจมากมาย จึงจะถวายไปแล้วก็ จำไม่ได้ พระคุณเจ้าโปรดเตือนความจำที่โยมถวายด้วย พระธนิย กุมมกลบุตรทูลว่า ขอถวายพระพร พระองค์จำไม่ได้ครั้งที่พระองค์เสด็จเถลิงถวัลย์ราชใหม่ๆ ทรงเปล่งพระวาจาว่า ข้าพเจ้าถวายหญ้าไม้และน้ำแก่สมณพราหมณ์ ขอสมณพราหมณ์โปรดใช้สอยเถิด พระคุณเจ้าโยมจำได้ ที่โยมพูดนั้นหมายถึงสมณพราหมณ์ผู้มีความละอาย มีความระมัดระวัง ใฝ่ศึกษา มีความรังเกียจ แม้ในโทษเล็กน้อย หญ้าไม้และน้ำ นั้นยังไม่ได้มีใครจับจองอยู่ในป่า ท่านจงใจอ้าง จะขนไม้ ที่ ไม่ให้ไป พระเจ้าแผ่นดิน เช่นโยมจะฆ่า จองจำ หรือเนรเทศ สมณพราหมณ์อย่างไรได้ นิมนต์กลับไปเถิด ท่าน รอดตัว พระชน แต่ อย่าได้ทำอย่างนี้อีก ประชาชนตำหนิ ประชาชนพากันตำหนิประณามโพธนาว่า พระสมณะเชื้อสายสากยบุตร เหล่านี้ไม่มีความละอายทุศีล ชอบพูดเท็จ แต่ก็ปฏิญญาว่าประพฤติ ธรรม ประพฤติสงบ ประพฤติพรหมจรรย์ พูดจริงมีศีล มีกัลยาณธรรม พวกท่านไม่มีความเป็นสมณะ ไม่มีความเป็นพราหมณ์ ความเป็นสมณะ ความเป็น พราหมณ์ของพวกท่านเสื่อมสิ้นไปแล้ว พวกท่านจะเป็นสมณพราหมณ์ได้อย่างไร พวกท่านปราศจากความเป็นสมณพราหมณ์ ปราศจากความเป็นพราหมณ์ แม้พระเจ้าแผ่นดินก็ยังถูกสมณะเหล่านั้นหลอกลวงได้ ไฉนคนอื่นจักไม่ถูกหลอกลวงเล่า ภิกษุทั้งหลายได้ยินประชาชนตำหนิประณามโพธนาบรรดาภิกษุ ผู้มักมาก ผู้มักน้อยสันโดษมีความละอาย มีความระมัดระวังใฝ่การศึกษาจึงตำหนิประณาม คำว่าขนในที่นี้หมายถึงเพศบรรพชิต คือผ้ากาสาวพัสตร์ที่ท่านพระธนิยะห่มอยู่ ท่านธนิยะทำความผิดลักไม้ของหลวง ควรถูกจับฆ่าหรือจองจำ แต่ท่านนุ่งผ้าห่มกาสาวพัสตร์อันเป็นธงชัยของพระอรหันต์จึงรอดตัวจากการถูกฆ่าถูกจองจำ ท่านอุปมาเหมือนแพะที่มีขนยาวที่จะถูกฆ่ากินเนื้อ พอดีมีบุรุษคนหนึ่งเห็นว่าแพะนี้ขนมีราคาจึงเอาแพะที่ขนสั้นๆสองตัวมาแลกไป แพะขนยาวจึงรอดตัวเพราะขน ภิกษุประณามโภชนาว่าไฉนท่านพระธนิยกุมมกลบุตรจึงขโมยไม้ของหลวงที่เขาไม่ได้ให้ไปเล่า ครั้นภิกษุทั้งหลายตำหนิท่านพระธนิยกุมมพลบุตรโดยประการต่างๆ แล้วจึงนำเรื่องนี้ไปกราบทูลพระผู้มีพระภาคเจ้าให้ทรงทราบ จบ อ่านหนังสือพระไตรปิฎกใน 45 เล่ม เล่มที่ 1 พระวินัยปิฎก มหาวิภังค์ 1 ลำดับที่ 17 คลิป 17